ชาวราศีพฤษภ หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภ กับดาวพุธย้ายเข้าสู่ภพปุตตะในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึงวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภพปุตตะ เป็นภพแห่งความรัก ภพแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ภพแห่งการมีปฏิสัมพันธ์ทางความรัก ภพที่มีความเกี่ยวพันทางเพศ ความรู้สึกทางกามารมณ์ การแสวงหาความสนุกสนาน ความสุขสำราญ ความรื่นเริงบันเทิงใจ ทางโลกีวิสัย การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การได้อะไรใหม่ๆ เช่น การตั้งครรภ์ การมีบุตร การมีโชค การมีลาภ การได้ตำแหน่งใหม่ บ้านใหม่ รถใหม่ ชาวราศีพฤษภ หรือผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีพฤษภ มีดาวพุธครองอยู่สองภพสองเรือน เปรียบเสมือนรัฐมนตรีที่คุมอยู่สองกระทรวง หรือควบสองตำแหน่ง คือดาวพุธของชาวราศีพฤษภจะคุมกระทรวงการคลัง หรือภพกดุมภะ ซึ่งเกี่ยวกับภาวะทางการเงินทั้งปวงของชาวราศีพฤษภ และดาวพุธของชาวราศีพฤษภยังคุมกระทรวงสันทนาการ ความบันเทิง หรือภพปุตตะ ซึ่งเกี่ยวกับความรัก ความรื่นเริงบันเทิงใจ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การได้ทำอะไรใหม่ๆ เมื่อดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ และดาวเจ้าเรือนปุตตะ ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึงวันที่ สิบแปด กันยายน จะส่งผลดีกับชาวราศีพฤษภ ทำให้ชาวราศีพฤษภ มีโชคมีลาภทางด้านการเงิน มีหัวริเริ่มในการหาเงิน การหารายได้ มีโชคมีลาภทางด้านการพนัน หวย หุ้น สลากกินแบ่งรัฐบาล มีความสนุกสนาน รื่นเริงบันเทิงใจ มีเรื่องให้ตื่นเต้นดีใจ ได้อะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นใหม่ ทั้งในเรื่องความรัก เรื่องบุตร เรื่องหลาน เรื่องบริวาร เรื่องคนในบ้าน เรื่องงาน การได้ทำงาน เกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับการเรียน เกี่ยวกับการสอน มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีความคิดอ่านทันสมัย ศึกษาหาความรู้ใหม่ ทันสมัย ทันเหตุการณ์ ในการหารายได้ เหมาะกับอาชีพที่ต้องทำงาน เกี่ยวกับเด็กๆ เช่น การขายของเด็กเล่น การขายเสื้อผ้าเด็ก การเป็นครู การเป็นผู้สอน ในด้านที่ต้องระมัดระวัง ก็คือ การมีความรักมากหน้าหลายตา จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเกิดขึ้น ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภ มีปัญหาทางเรื่องความรัก ให้ระมัดระวัง การเป็นคนกระร่อนปลิ้นปล้อน หลอกให้คนมาหลงรัก ทำให้อยากแล้วจากไป การเดือดร้อนเพราะความรื่นเริงบันเทิงใจของตัวเอง